ทำความรู้จักนอลลี่ มิสแกรนด์ตรัง 2024 ประวัติไม่ธรรมดา ล่าสุดตกเป็นข่าวฉาว เจอปล่อยคลิปหยุมหัวเมียหลวง กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังจากเพจดังได้ออกมาแฉ นางงามเวทีดังแย่งผัวชาวบ้าน แถมบุกตบเมียหลวงในวันสงกรานต์ ต่อมาเพจอีกี้ของแท้แม่ทุกสถานบันเทิง ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าว ที่อ้างว่าเป็นนางงามจากเวทีดังกำลังหยุมหัวกับเมียหลวงอยู่ ซึ่งเพจดังได้มีการโยงว่าเป็นนอลลี่นาริสายีซุน มิสแกรนด์ตรัง 2024 จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่น ล่าสุดวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานอลลี่มิสแกรนด์ตรังก็ได้ออกมาไลฟ์พร้อมแฟนหนุ่ม ชี้แจงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นว่า เรื่องทะเลาะวิวาทยอมรับว่าผิดจริง ที่เข้าไปหาเขา เพราะต้นเหตุคือก่อนหน้านี้มีเรื่องมาก่อน แต่ไม่ได้ตั้งใจไปเจอตั้งแต่แรก เป็นการไปเที่ยวปกติและไปเจอเขา ซึ่งที่ผ่านมาคือหนูโดนว่ามาตลอด ก่อนเข้ากองมิสแกรนด์เลยเข้าไปถามเขาดีๆ ว่ามีปัญหาอะไรทำไมโพสต์ด่าไม่หยุด เขาไปโพสต์ด่าว่าไปแย่งแฟนเขาไปเป็นมือที่3เราก็เลยอยากเข้าไปเคลียร์ไปคุยด้วยดีๆ แต่ว่าเขากลับพูดจารุนแรงใส่เรา เขาด่าเรารัวๆมาเลย แล้วตะโกนด่าต่อหน้าสาธารณะ จนทำให้เราเกิดความอับอาย แล้วมีจังหวะที่เขาเอาปืนฉีดน้ำใส่เรา เราก็เลยเอามือปัดเพื่อปกป้องตัวเอง ภาพเลยมองว่าเป็นกำลังทำร้ายกัน แล้วมันก็เลยเกิดการปะทะกัน ก็อยากจะขอโทษที่หนูเข้าไปทำร้ายร่างกาย หนูเกิดบันดาลโทสะ ถ้าเขาไม่เอาปืนฉีดน้ำมาฉีดหน้าเรา ก็คงไม่มีปัญหา ถามว่าได้ไปแย่งแฟนเขาจริงไหม ยืนยันว่าทางหนูไม่ได้แย่งแฟนเขา หนูถามเขาตลอดว่าเลิกกับแฟนเก่าหรือยัง เขาก็ยังให้ความมั่นใจว่าเขาเลิกแล้ว เราก็เชื่อ ต้องขอโทษคู่กรณีที่ลงไม้ลงมือกับเขาจริง ด้วยความเกิดอารมณ์ เขาเกิดอารมณ์ก่อนตั้งแต่แรก ไม่ได้คิดจะไปเปิดเขา แค่เข้าไปถามเขาดีๆ เขาก็หาว่าหนูไปแย่งแฟนเขาแล้ว และฉีดน้ำใส่หน้าหนู เลยมีปัญหากันอย่างที่เห็นในคลิป ใจจริงอยากเข้าไปเคลียร์ เพราะไม่อยากมีปัญหาต่อแล้ว ขอโทษทางมิสแกรนด์ ขอโทษทางผู้ใหญ่ รวมไปถึงเจ้าของงานที่ทำให้เกิดความเสียหายส่วนเรื่องคำว่าเมียหลวงเมียน้อย ขอความเป็นธรรม ทุกคนอย่าใช้คำพูดนี้ จะบอกว่าเขาไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เขาเป็นเพียงแค่แฟน คบกันมา 6 ปี หนูเสียใจที่เขาใช้คำนี้ อยากให้ฟังความทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฟังฝั่งเดียว ซึ่งก่อนมาคบถามผู้ชายตลอดว่าเลิกกับแฟนเก่าหรือยัง เขาก็บอกว่าเลิกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่น้อง คนรอบข้าง ก็บอกว่าเลิกแล้ว เราก็เชื่อ เพราะเราดูหลายๆอย่างด้วย ก็เลยคุยกันต่อแต่เหมือนฝั่งผู้หญิงยังไม่ยอมจบหรือเปล่า ถ้าหนูไปแย่งเขา หนูคงไม่กล้าเอาผู้ชายมาออกสื่อ ยืนยันว่าต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผู้ชาย ตอนนั้นหนูถามผู้ชายว่า ถ้าเลิกแล้วทำไมยังไม่ลบรูปใน Facebook เขาก็บอกว่าเลิกแล้ว และลบรูปต่อหน้าก็เลยเชื่อ แต่ที่มีปัญหากันจริงๆ คือเขาโพสต์แซะไม่หยุด ไม่ต้องตัดสินว่าฟังขึ้นหรือไม่ แต่หนูพูดความจริงสำหรับประวัติของนอลลี่นาริสายี่ซุน ปัจจุบันอายุ 23 ปี กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เริ่มเข้าสู่วงการนางงาม จากการประกวดเวทีนางงามต่างๆ อาทิ รองชนะเลิศอันดับ 4 ธิดานางรม 2563 รองชนะเลิศ Chinese Boy and Girl 2020 รองชนะเลิศ Mr. and Miss Teen Thailand 2020 รางวัลนางงามหน้าสวย มิสแกรนด์ภูเก็ต 2019 มิสแกรนด์กระบี่ 2022 และล่าสุดกับตำแหน่ง มิสแกรนด์ตรัง 2024 และนอลลี่ก็ได้เป็นตัวแทนมิสแกรนด์ตรัง 2024 ไปประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ซึ่งได้เคยเปิดเผยถึงเป้าหมายในชีวิต คือการเข้าสู่วงการบันเทิง หรือทำงานในวงการบันเทิง รวมไปถึงอยากให้ครอบครัวได้ภูมิใจในตัวเธอ ว่าสามารถสานต่อความฝันของตัวเองได้สำเร็จ